โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับฟัง ผู้ฟังอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ในความเชื่อของคนไทย ลูกกรอกคือวิญญาณของเด็กที่เสียชีวิต ตั้งแต่อยู่ในครรภ์หรือไม่นานหลังคลอด เชื่อกันว่าหากได้รับการบูชาอย่างถูกต้อง ลูกกรอกจะให้โชคลาภและคุ้มครองผู้เลี้ยงดู แต่หากถูกทอดทิ้ง วิญญาณนั้นอาจกลายเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว เรื่องเล่าต่อไปนี้คือบทเรียน ของคนที่เล่นกับสิ่งลี้ลับอย่างไม่รู้จักประมาณตน ต้นเด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบสาม ปี สนใจเรื่องไสยศาสตร์และของขลัง เขาได้ลูกกรอกมาจากตลาดเมือดแห่งหนึ่ง ในจังหวัดอยุธยา เป็นลูกกรอกเพศชายที่บรรจุในขวดแก้ว แช่น้ำมัน ต้นเริ่มทำพิธีเลี้ยงดูทุกวันตามคำแนะนำ จากพระเกจิในคลิปวิดีโอ โดยไม่สนใจคำเตือนของเพื่อนสนิท ช่วงแรกชีวิตของต้นดีขึ้นผิดหูผิดตา เขาถูกหวยหลายงวด ธุรกิจออนไลน์รุ่ง แต่หลังจากนั้นไม่นาน เขาเริ่มฝันถึงเด็กชายในชุดขาวที่มานั่งปลายเตียงร้องไห้ไม่หยุด ต้นเริ่มได้ยินเสียงเด็กเรียกชื่อกลางดึก สิ่งของในห้องเคลื่อนไหวเองได้ และสัตว์เลี้ยงเริ่มตายอย่างไร้สาเหตุ และมีความผิดปกติก็เริ่มเกิดขึ้น คืนหนึ่งต้นฝันเห็นเด็กชายในชุดขาว นั่งปลายเตียง เด็กคนนั้นมีดวงตากลมโต แต่ไร้แวว นั่งกอดเขาร้องไห้ น้ำตาไหลไม่ขาดเสียงสะอื้นสะเทือนใจ ต้นสะดุ้งตื่นกลางดึก แต่ก็ไม่เห็นอะไร จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงเด็กกระซิบชื่อเขาเบาๆ จากปลายห้อง ต้น ต้น อย่าทิ้งเราไปนะ ของในห้องเริ่มขยับเอง เช่นขวดลูกกรอกที่เคยวางบนหิ้ง กลับไปอยู่บนโต๊ะทำงาน หรือบางครั้งกลิ้งลงมาแตกเองแม้ไม่มีลมพัด สัตว์เลี้ยงตัวโปรดของเขาแมวสีขาวชื่อไข่ตุน จู่ๆก็ร้องเสียงหลงตอนกลางคืน ก่อนจะล้มลงตาย โดยไม่มีร่องรอยว่าป่วยมาก่อน คืนถัดมา ต้นเห็นรอยเท้าเด็กเปียกน้ำ เดินจากหน้าห้องน้ำมาถึงปลายเตียง ทั้งที่เขาอาบน้ำเองไม่ได้เดินเปียก และอยู่คนเดียวในห้อง เขาเริ่มนอนไม่หลับใต้ตาคล้ำ โทรมไม่เป็นอันทำงาน แต่ยิ่งเขาคิดจะหยุดเลี้ยงลูกกรอก หรือโยนขวดนั้นทิ้ง เหตุการณ์ก็ยิ่งรุนแรงขึ้น เช่น เสียงกรีดร้องแหลมสูงกลางดึก รอยขีดข่วนบนกระจกห้องน้ำ หรือเสียงโห่ร้องเด็กแทรกเข้ามา ในเพลงที่เปิดจากมือถือ ในที่สุดเขาเห็นเงาของเด็กชายตัวเล็กเดินผ่านกระจกหลังห้อง ทั้งที่เขาอยู่คนเดียวมาตลอด หลังจากเงาเด็กผ่านกระจก ต้นเริ่มแน่ใจว่าเขาไม่ได้จินตนาการไปเอง เขาพยายามนำขวดลูกกรอกไปทิ้ง ที่ป่าหลังหมู่บ้านทันทีที่โยนขวดลงในพงหญ้าเสียงกรีดร้องแหลมสูงก็ดังขึ้น ราวกับมาจากทุกทิศทาง ลมแรงพัดใบไม้ปลิวว่อน ทั้งที่อากาศก่อนหน้านั้นสงบดี พอกลับถึงห้องสิ่งต่างๆก็เริ่มเลวร้ายลง เขาพบว่าขวดลูกกรอกกลับมาอยู่บนหิ้งเดิม มีคราบโคลนติดอยู่รอบขวด และมีกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนศพเก่าลอยมาโอนในห้อง คืนนั้นเขาฝันอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่เห็นเด็กนั่งร้องไห้ แต่เด็กชายคนนั้นปีนขึ้นมาบนเตียง จับขาของเขาไว้แน่นด้วยมือเล็กๆ ที่เย็นเฉียบต้นสะดุ้งตื่น พบว่าขาของตนมีรอยนิ้วมือแดงช้ำเหมือนถูกบีบจริง จากนั้นทุกคืนเขาจะถูกปลุกด้วยเสียงกรีดร้อง ของเด็กหรือเสียงข่วนประตูห้อง บางคืนเขาได้ยินเสียงโห่ร้าพร้อมเสียงเด็ก วิ่งวนอยู่รอบห้อง ทั้งที่ในห้องแคบพอที่จะแทบไม่มีพื้นที่ให้เดิน ที่แย่ที่สุด คือวันที่เขาเปิดกล้องวงจรปิด ดูย้อนหลังตอนหลับ เขาเห็นตัวเองนอนนิ่ง แต่มีเงาเล็กๆ เหมือนเด็กปีนขึ้นไปนั่งคร่อมหน้าอกเขา ทั้งที่ตอนนั้นเขาไม่มีแรงแม้แต่จะขยับตัว วันถัดมาต้นเริ่มเห็นเงาของเด็กในกระจกทุกบาน ไม่ว่าจะในห้องน้ำ หรือในกระจกมอเตอร์ไซค์ เงานั้นยืนอยู่ข้างหลังเขา และทุกครั้งที่เห็น เงานั้นก็จะขยับเข้าใกล้เขาทีละนิด ในคืนที่ต้นแทบไม่ได้นอน เขาเห็นเงานั้นมายืนอยู่ข้างเตียง หยดน้ำจากร่างเปียกโชกของมันไหลหยดลงพื้นช้าๆ เด็กชายเงยหน้าขึ้น เผยให้เห็นใบหน้าซีดขาว ดวงตาดำสนิท และปากที่ขยับพูดโดย มีเสียง ทำไมถึงทิ้งเรา เช้าวันนั้น ต้นตัดสินใจว่าจะไปวัด ไม่ใช่เพราะต้องการความรอดอีกต่อไป แต่เพราะเขาไม่อยากตายอย่างทรมานในห้องนี้ เช้าวันต่อมา ต้นโทรหาเมทันที เสียงของเขาสั่นเทาอย่างที่เธอไม่เคย ได้ยินมาก่อน ช่วยด้วยเม ถ้าไม่รีบไปวัดวันนี้เราอาจไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกแล้ว เมไม่รอช้า ขับรถมารับต้นทันที ทั้งสองเดินทางไปยังวัดเก่าแก่ริมชานเมือง วัดที่ขึ้นชื่อเรื่องการสะเดาะเคราะห์และปลดปล่อยวิญญาณเร่ร่อน เมื่อไปถึงหลวงปู่จันทรา พระเกจิอาวุโสที่หลายคนเคารพนับถือมานาน มองหน้าต้นแล้วถอนหายใจยาว เขาพูดเพียงว่า ของแบบนี้ถ้าเอาเข้ามาก็ต้องเอาออกให้ถูกวิธี หลวงปู่พาต้นไปยังศาลากลางวัด จุดธูปเก้า ดอก และวางขวดลูกกรอกไว้กลางผ้ายัน เขาเริ่มสวดมนต์บทปลดปล่อยวิญญาณ พร้อมทั้งโปรยผงวิเศษลงบนตัวขวด ระหว่างพิธีอากาศในศาลาเริ่มเย็นจัด ลมแรงพัดวูบเข้ามาแม้ประตูปิดอยู่ เสียงเด็กร้องไห้แว่วขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ในฝันแต่มาจาก ข้างหูจริงๆต้นเริ่มตัวสั่น มือเย็นเฉียบจนเมต้องจับไว้แน่น เงาของเด็กชายค่อยๆ ปรากฏขึ้นกลางอากาศ แรกเริ่มเป็นเพียงหมอกจางๆ ก่อนจะกลายเป็นรูปร่างชัดเจน เด็กชายในชุดขาวร่างซีดใบหน้าหม่นเศร้า ดวงตาไร้แวว รอยน้ำตาไหลเป็นทางข้างแก้ม พี่บอกว่าจะดูแลเราแล้วก็โยนเราทิ้ง เสียงนั้นดังก้องในใจของต้น ไม่ใช่แค่ได้ยินด้วยหู แต่เหมือนวิญญาณของเขาถูกรุกรานโดยตรง เขาทรุดลงกับพื้นเริ่มร้องไห้พร่ำขอโทษ เมจุดธูปช่วยสวดตามหลวงปู่ เสียงสวดดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลบเสียงร่ำไห้ของเด็ก ร่างของลูกกรอกเริ่มบิดเบี้ยว ดิ้นทุรนทุรายราวกับไม่ยอมไปง่ายๆ พื้นศาลาเริ่มสั่น เศษกระจกแตกกระจายออกมาจากขวดลูกกรอก เลือดสีดำไหลออกมาอย่างช้าๆ หลวงปู่พูดขึ้นด้วยเสียงกร้าว เจ้าเป็นเด็ก ไม่มีกรรมแต่กำเนิดอย่าให้ความแค้นพาเจ้าไปสู่นรก คำพูดสุดท้ายนั้นเหมือนมีพลัง อันมหาศาลร่างของเด็กชายสั่นไหว ก่อนจะร้องไห้ออกมาอีกครั้ง และค่อยๆจางหายไปกลางอากาศ พร้อมเสียงลมสุดท้ายที่พัดผ่านศาลาไปอย่างเงียบงัน ขวดลูกกรอกกลายเป็นเศษกระจกเล็กๆ เหลือเพียงหยดน้ำหนึ่งหยดวางอยู่ตรงกลางผ้ายัน หลวงปู่พยักหน้าเบาๆ แล้วบอกต้นว่าทุกอย่างจบแล้ว แต่เขาต้องกลับไปทำบุญ ให้ดวงวิญญาณเด็กนั้นต่ออีกเจ็ดวัน เพื่อให้เด็กได้เกิดใหม่ในภพภูมิที่ดี ต้นพยักหน้าทั้งน้ำตา เขารู้แล้วว่า ไม่มีโชคลาภใดคุ้มกับการต้องแลกด้วยวิญญาณของใคร เด็กที่ไม่เคยมีโอกาสได้ใช้ชีวิตเลยสักวัน หลังจากพิธีเสร็จสิ้น ต้นกลับมาบ้านพร้อมกับความรู้สึกเบาใจ เป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ เขาเริ่มจัดการกับห้องใหม่ นำของขลังทั้งหมดออกจากบ้าน และตั้งโต๊ะหมู่บูชาธรรมดา ไว้สำหรับไหว้พระสวดมนต์แทน ในช่วงเจ็ดวันหลังพิธี เขาไปทำบุญใส่บาตรตอนเช้าทุกวัน อุทิศส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณของลูกกรอก พร้อมจุดธูปขอขมาและกล่าวคำอโหสิกรรม เขาเลิกเล่นหวย เลิกแสวงหาโชคลาภทางลัด และหันมาตั้งใจทำงานอย่างสุจริต เมสังเกตว่าสีหน้าของต้นเปลี่ยนไป เขาดูสงบขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ไม่ใช่ชายหนุ่มที่เคยหลงไหลในของลี้ลับ เพราะอยากโรยทางลัดอีกต่อไป แต่ในคืนสุดท้ายของการทำบุญ ขณะที่ต้นกำลังนอน เขาก็ฝันถึงเด็กชายอีกครั้ง เด็กคนนั้นไม่ได้ร้องไห้แล้ว เขายิ้ม ยิ้มเล็กๆ อย่างเด็กไร้เดียงสา ก่อนจะพูดเพียงว่า ขอบคุณนะพี่ เราจะไปแล้ว จากนั้นก็หันหลังวิ่งจากไปในแสงสว่างเรืองรอง ท่ามกลางทุ่งดอกไม้กว้างใหญ่ ต้นตื่นขึ้นมาพร้อมรอยยิ้ม และน้ำตาที่ไหลเพราะความรู้สึกบางอย่างยากจะอธิบาย คติธรรมประจำเรื่อง การแสวงหาโชคลาภโดยอาศัยสิ่งลี้ลับ อาจดูเหมือนได้ผลในระยะสั้น แต่บ่อยครั้งต้องแลกมาด้วยกรรมที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่ได้รับ